สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้พามาเบิง งานแต่งของ ชาวฝรั่งเศสค่ะ มื้อนี้มาเป็นผู้ซอยอันดีเจพี่น้อง สภาพของงานค่ะเขาเจ้ากำลังกินอัน entrée apéritif ค่ะ ก่อนกินข้าว เข้าไปเบิ่งข้างในกันค่ะ เข้าไปเบิ่งข้างในค่ะของเขาเจ้าจัดงาน ดอกไม้สวยมากพี่น้องจ้าเขาเจ้าของชำร่วยค่ะ ก็จะเป็นรูปเป็น ดอกไม้ค่ะ ของซ่านเขาเอิ้นซ่านนะคะ เขาเจ้าจัดโต๊ะค่ะ สวยงามมากค่ะพี่น้อง อันนี้งานแต่งของต่างชาติเนาะค่ะเจ้าจะเฮ็ดประมาณนี้นะคะ จัดโต๊ะ ขอบคุณค่ะ ของดีเจอยู่ข้างหน้าค่ะพี่น้อง ประมาณ2 4 6 6โต๊ะค่ะ ประมาณ60คน สวยค่ะ สวย สวยงามมาก อันนี้เป็นดอกไม้ค่ะ เขาเจ้าประดับประดางามค่ะ อันนั้นห้องครัว เด็กน้อยค่ะ เขาเจ้าจัดโต๊ะ มีแก้วค่ะเบิ่งแก้วเขาเจ้าค่ะพี่น้อง
Bon,
อันนั้นของดีเจ
on va attaquer. Je suis l'animateur, Janine.
มาแล้ว ค่ะ
Je vais mettre un chapeau, tu mettras un chapeau si tu viens, comme ça ils repéreront que tu es avec moi.
โอเค
Remarque, si je t'envoie quelqu'un,
เดี๋ยว ได้เวลาเฮ็ดงานแล้วเด้อค่ะดีเจสิไปเฮ็ดงานแล้วค่ะเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ผู้ใดเข้ามาอย่าลืมกดติดตามให้จ๋าเด้อค่ะสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะเฮ็ดงานก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะวิ